สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่สามแปด นะครับพามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมาเดินทางมาหาปูให้ก่อนออก นะครับปู่ให้ล่าง ครับปูเน้นให้เลยสองแปดกับสามแปดท่านผู้ชม สามแปดมาตรงๆนะครับก็ถือว่าแม่น นะครับผมเอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลาย นะครับว่าบ่มาหาปูบ่นะครับมื่อนี้เดินทางมาแล้วนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันไปรับชมน้ำกันนะครับว่าปูจะให้เน้นตัวไหนนะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับหาสั่งจอง ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะนะครับท่านผู้ชมบ่าวเทาทำบุญน้ำปู สาธุครับปู
เออเด้อเจริญพร
ครับผม
นี่ได้ไปให้สิบหน่วยพี่ก่อน
สิบหน่วย ชุดบนหรือชุดล่างปูเอาเดี๋ยวปู
ล้าง
ผมให้ เอฟ ซี เบิ้งอ่านี่ครับผม อันนี้มาหาปูก่อนออกนะปูเนาะ นี่ครับมาหาปูก่อนออกเดี๋ยวปูอันนี้ก่อนครับผม เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน นี่ครับสามแปด ตรงๆ นี่ครับท่านผู้ชม อ่า ชุดชุดล่างที่แรกปูให้มาครบล่างมือมาหาปูก่อนออกปูว่าให้เน้นสองแปดกับสามแปดเนาะปูเนาะ แล้วก็ชุด อันนี้ชุดที่ปูให้ต้องงวด แปดกับเก้ามาแปดอยู่เนาะปูเนาะปูจับให้แต่เก้าสาม อ่าอันนี้ชุดที่ต้องงวด นะครับแล้วก็ลงให้หลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบน หลักสิบกับมาที่ปู มาสอง <laughs> เอาสูตรเดินดีนะปูเนาะ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันเมื่อนี้มาหาปูตองวดแล้ว
สิบหน่วย
สิบหน่วยนี่บนหรือล่างปู
ล่างหา
ล่างบ่ปู
อันนี้ว่าให้ก็ดีสามแปดเนี่ย
อืมนี่เข้าสามแปดท่านผู้ชมอ่า
วันนี้นี่ แปดห้า
แปดห้าโอ้ตัวไหนก็ปู ปู ตัวไหนก็ครับ
แปดห้า
เสียงดังนิดนึงนะปู
แปดห้าห้าแปดแปดห้า
เอาท่านผู้ชมนี่ได้ยินชัดบ่งวดนี่ หาลอตเตอรี่ไว้เลย เพราะว่างวดที่แล้วนี่ปูก็ว่าสองแปด สามแปดอ่าสายยาปูสามแปด
เขาฉายาเต็มๆเลยเนาะค่ะปู่
เขาสายยาเต็มเต็ม
สายยาอย่างไร
อ่า
ค่ะ
แปดห้างวดนี่
นั่นแหละแปดห้า
ถ้าหลักสิบมีหามีหาไอ้มีสี่มีหามีแปดป่ะปู
เออนี่แหละที่ว่า
หลักหน่วย ห้าเจ็ดแปดเอาชนกันที่แปดที่ปู
นั่นแหละห้าแปดแปดห้าไป
ห้าแปด
ห้าแปดแปดห้า
มาหาแปดแปดหานี่ท่านผู้ชมปูแล้วว่านี่
ไม่ใช่นั่นแหละ
ห้าแปดแปดห้า
เอารวดเอาเบิ้ลรวดนั่งเท้ารวดนี่
อ่า ถ้าจับได้นี่มันว่าปู
เออจับมือนั่งเท้า
สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด
นี่แล้ว
ห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดแปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดเนี่ยมาปู
นั่นแหละไม่ใช่
อืมอันนี้ชุดล่าง
ชุดหลังนั่นได้
ครับ ปูถ้าคู่เดียวตัวไหนก็ปูชุดล่าง เสียงเฮ
แปด แปดห้าห้าแปดเนี่ยมีคู่เดียวเนี่ยแหละ
แปดห้าห้าแปด
กลับเอาในคู่เดียว
อ่า ลอตเตอรี่พออยู่ใส่เอาเล่นมาปู
พ่อพ่อแซว
พออยู่ใส่เอาเล่นลอตเตอรี่ห้าแปดแปดห้านี่ โอ้ มือเช้ามือมาหาปูที่ปูตอนเช้า
ผู้ถือสองหมื่นตัว
โอ้ครับ
ผู้ถือนี่
เอา
สามแปด
สามแปดนะปูเนาะ งวดนี้งวดนี้แปดห้าห้าแปด
แม่ นั่นแหละมีเท่านี้แหละ
ชุดล่าง
มีสุดละ
เอารถตัวนี้
คู่เดียวละ
อ่าชุดบนนี่ปูเฮ็ดไว้ยังชุดบน
มันก็มีก่อน
อ่ามีคือเก่า <laughs> เออ เอาท่านผู้ชมเบิ่งชุดบนไปนำได้มาหาปูแล้ว
นี่ก็สองตัวนี่ผู้นี้มัน
ครับ
แปดกับเก้า
แปดกับเก้าแมน
ที่แรกศูนย์กับหนึ่งที่ตัวนี้
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
งวดนี้บ่ปู
แม่นน่ะล่างนี่
ล่างบ่ปู
ศูนย์กับหนึ่งศูนย์มันบ่เข้ากัน
บ่เข้ากัน
บ่เอาเอาซุปพุ่นอ่ะ
บ่ตรงกัน เอาชุดที่มันเข้าเนาะปูเนาะ
กันกันเอาซุปนี่ก็ เอาไปใช้ศูนย์หกเท่านั้นตัวเดียวนะ
ครับผม
คือสูตรตัวเดียวก็หันมันมาสามปูว่าสูตรตัวเดียวสาม
ครับ ครับ
บันสูตรตัวเดียวมันมาหก
ครับ
คุณกำศูนย์
ครับ
ใช้ศูนย์หกรถ
ครับ
ผู้มักว่านี่
อืมคือสูตรนี้
เออสูตรนี้ได้
ครับ
สูตรเดียวก็ตัวหก
อ่า
ศูนย์หก
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ผู้มักว่าสูตรนี่วะ
อ่าสูตรนี้
เออ
แต่ว่าถ้าสูตรนั้นคือแปดห้าห้าแปด
นั่นแหละต้นนั้น้
โอ อืม เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้
มันมันมันทุนแปดเดือนนี่ก็แปดเดือน
ครับปู
นี่ก็สามเห็นบ้าน
ครับ
แปด
อืม
สามเห็นบ้าน
ครับ เอาชุดบนปู โอ้ ได้เล่มนี้เล่มใหญ่ดีเลยนะปูเนาะ อ่า
มักเอาสิบสิบหน่วยนี่
ครับ สิบหน่วย
ผู้ก็มักเก่าก็หันมามักมันดีเด้สองหนึ่งเด้เห็นบ่
ครับอื
สิบหน่วยถือดีอันนี้ก็ได้
ม สิบหน่วย
เออ
อันนี้ชุดบน
เออบน
สี่เจ็ดศูนย์สามหก
นี่ลักทิพ
อันนี้สิบ
นี่บ้าง
หลักหน่วยหนึ่งสองสี่ห้าหก
พวกมาเก่า <laughs> มันมา
บางบางนั้นปูปูเน้นเก้าเจ็ดกับเก้าปู
นี่เลย
บอมา
นี่เลยปู
อืมมันบอมา
สองมาสองหนึ่ง
อืม บนนี้เน้นคู่ใดล่ะปูบัดเนี่ย
บนบ่
ครับ
บนปูก็มักศูนย์
เน้นไปหรือยังท่านดิ
ศูนย์ห้าศูนย์หก
หรือยังท่านได้มัก
นี่เด้ศูนย์ห้าศูนย์หกเลย
บนนี่ศูนย์หาศูนย์หกเลย
เว้ย
ครับอืม
ศูนย์ห้าศูนย์หก
บนศูนย์ห้าศูนย์หก
เออ
เท่านั้นสองคู่นี้
อ่ะสองคูณ
บนนี่เอาเด่นศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกจะเปลี่ยนอีกบ่ปูนี่หรือยังไง
บ่บ่เลยบ่เปลี่ยนเด้
ครับ
สี่เนี่ยไผมักสี่ก็เอาสี่
ครับ
ปุ่มสี่ตัวร่องมัน
อืม สี่ตัวร่อง
เออ
แต่ว่าศูนย์ตัวเด่นบ่ปู
เออแม่นแล้วนี่
อืม ศูนย์ตัวเด่น ครับ ศูนย์ใส่ศูนย์ห้าศูนย์หกเลยชุดบน
เออเออ
อันนี้ปูจับมาศูนย์หกบ่ปูเนี่ย
เออนี่แหละ
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หกชุดบน วิ่งวิ่งตัวไหนปูศูนย์นี่ไอ้บน
เออวิ่ง
มีตัววิ่งไปหรือยัง
วิ่งศูนย์นี่แหละ
อืมอืม
มาครบศูนย์มาครบ
อันนี้มาครบบนบ่ปูเอาคือบ่มีหากับหก
เออครบบ่ บ่มี
บ่มีที่ปูนี่ นี่อันนี้อันนี้ปูให้เอา
บ่มีตัวนี้ เออเอาไปเลยเออนี่เอานี่
อันนี้หลักสิบ หลักสิบสี่เจ็ดศูนย์สามหก
นี่ครบ ตัวนี้ครบวัน
อืม
ศูนย์ ตัวนี้มันมันชนแต่ศูนย์
หลักหน่วยหนึ่งสองสี่ห้าหก อันนี้ชนกันแต่ศูนย์
นั่นน่ะชนกันแต่เออ
กับหก บ่มีหา
เออนั่นมีเท่านี้แหละ
อืม
เป็นศูนย์หกนี่แหละนี่นะ
ศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หก
เออเท่านั้นแหละ
อ่า เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
นี่ละบน นี่ไม่ใช่นี่แหละ
ลมท่านผู้ชมเสียงลมแห้งแห้งเอานี่ นะครับชุดล่างนะครับหลักสิบสี่ห้าแปดนะปูเนาะ หลักหน่วยห้าเจ็ดแปดอ่า เบาเท่าเขียนให้แล้ว เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวปู นี่ นี่ครับ โอ้เสียงลมได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดบนมิสะเน้นตัวไหนปู
โอ้ขึ้นเลย
ศูนย์หก
สอง เอาคู่นี้เนาะ
ลมแห้งลมแห้งท่านผู้ชม
เอาคู่นี้
คู่นี้ศูนย์หกได้ป่ะปู
เออศูนย์หก
อ่า เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ลมพัดลมพัด ลมพัดเอาท่านผู้ชม นะครับชุดบนปูว่าศูนย์ห้าศูนย์หกให้เน้นศูนย์หก สามตัวนี้รอก่อนบ่ปู
เอา หลักร้อยมันศูนย์กับหกเลย
อ่า
หลักร้อยศูนย์กับหก
ศูนย์กับหก
แม่นน่ะ
อืม
มันตั้งเสียมก็ออกเสียกันอยู่
ครับ
ศูนย์หก
อืม
ศูนย์หก
เดี๋ยวจะให้ปูจับให้ก็ได้สามตัวนะปูเนาะให้ปูคัดดีๆก่อน
เออ เออเอาหนึ่งบัตรจัง
เอาสองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อน
ถ้าล่างนี่คือเม็ดเดียว
เท่านี้แหละพอแล้ว
ตัวได้ปู
ห้าแปดแปดห้าเนี่ยเนี่ยพอ
นั่น หาแปดแปดหาหาลอตเตอรี่ไปเลย
ลอตเตอรี่ไปเลย
อ่านี่ โอ้ท่านผู้ชมเอา ลมพัดลมพัดลมแห้งปูจับนี่ผมเนี่ย อืมอ่ะงวดที่แล้วนี่สามแปดปูอาจจับมุมนี้เลยครับผมจับมุมนี้ครับผมอ่าเอา นะครับสามแปดมาตรงๆ อ่าท่านผู้ชม
ไปตรงๆเลย
ตรงๆได้ไหมปู
ตรงๆเลยมัน
เม็ดเดียว
ไม่เกี่ยว
ห้าแปด แปดห้านะครับผม หลักสิบ สี่ห้าแปดชุดล่างหลักหน่วยห้าแปดเจ็ดนี่ครับมันก็เลยตรง
อืม
ห้าแปดแปดห้าเห็นไหมครับผมนี่ จะชื่อสามแปดป่ะปู
คือกันละหวนก็ได้
อ่า <laughs> เออ เอาลอตเตอรี่ไว้เลยตัวนี้
เออจะดีไว้รถ
อ่า
หาซื้อไว้รถ
อ่า พออายุใส่หาไว้เลยปูว่า คู่เดียว
ตัวนี้ละ
เม็ดเดียวแปดห้า งวดที่แล้วมาหาปูก่อนออกแล้วปูเนาะปูย่ำให้สองแปดสามแปด มาสายยาปูเลย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ มาหาปูมือก้อนออกนะครับปูเน้นให้ปูว่าสองแปดสามแปดเด้อนี่ มามือก้อนออกท่านผู้ชมนี่ อ่า งวดนี้ก็จะรอใกล้ๆมืออีกที่ปูหาใกล้ๆมือหาจะมีตัวที่ปู เน้นให้
อืม
อืม
ไก่หมึกยังมากก็ได้อีก
ครับอืม
บ่เปลี่ยนหรอก
บ่เปลี่ยนบ่ปู
บ่บ่
อ่า
เปลี่ยนไป
ลมแห้งท่านผู้ชมเมื่อกี้ลมแห้งแห้ง เออ ทั้งแดดพร้อมทั้งลม
โอ้ยห่วยห่วย
ฮ้อนบ่ปู ลมตะวังฮ้อนบ่ปู
แม่นอยู่
อืม เอาบนปู เน้นสองคู่นี่บ่
เออสองคู่นี่
สองคู่ศูนย์ห้าศูนย์หก
เออศูนย์ห้าศูนย์หก
อ่าเอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับ ลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมได้ศูนย์ห้าศูนย์หกผู้ใดมักก็หาลอตเตอรี่ไว้นะครับเพื่อมา จะมาบ่ปูมาล่างว่าศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ย
แล้วผู้จะเอาไว้ก็เอาไว้วะ
อ่า <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมปูเน้นให้แปดห้าห้าแปด
มันเป็นบนล่างวะขึ้น
อ่า แค่สามคูศูนย์ห้าศูนย์หกกับห้าแปดแปดห้า
นั่นแหละมันเป็นบนล่าง
ครับปูอืม
นี่เด้ มันมาศูนย์ศูนย์
ครับ อืมมันมาศูนย์ยุนมาปู
มาศูนย์ตัวนี้
ครับ เอาจะมาหาปูอีกรอบนะปูเนาะ
เออนี่
ชุดสามตัวเด้อปูเด้อ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู ตัวได้ปู
มันมาสิมา
อืม
มาหามา
อ่านมา
มันเป็นบนล่างอยู่ไหมศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกเป็นบนล่างอยู่
อันนี้เดียวกับสามเนี่ยมันมันเป็นมาสามเดี๋ยวสามเนี่ยมัน
ครับ ครับ
บนล่าง
เอาปู สองตัวล่างตัวได้ปูเสียงดัง ตัวได้ปู
<laughs> นี่เดียวนี่นะแปดห้าห้าแปดนี่
อ้าว
สองคู่นี่ละ ตัวกลับมันพร้อม
แปดห้าห้าแปดท่านผู้ชมนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลย
มีเท่านี้ละ
กราบขอบคุณขอบคุณคุณปูท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ